สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เหวินเว้อ Channel นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นที่เมืองไฮเดลแบร์กกับรุ่นพี่ที่อักษรคนหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรานั่งรถมาจากฟรังก์ฟวร์ต Hauptbahnhof นะครับก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยคือเราต้องเปลี่ยนขบวนรถนะเนื่องจากว่าเรานั่งขบวนข้างหลัง แต่ว่ารถคันที่จะไปไฮเดลแบร์กเนี่ยเหมือนเขาจะมีการสละขบวนนะครับ ซึ่งเขาก็บอกให้เราอะ มาข้างหน้านะเพราะว่าถ้าใครมาเที่ยวเยอรมันต้องดูรถไฟดีๆนิดนึงนะเพราะว่าพวก regional train อะไรพวกนี้มันจะมีการสละขบวนหมายถึงว่าเช่น สมมติเราจะไปที่ที่หนึ่งแล้วอยู่ดีแบบ เขาจะเหมือนสละขบวนหลังรถขบวนหลังมันจะไปไม่ถึงปลายทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบไปขึ้นขบวนหน้าไม่งั้นมันจะจอดทิ้งไว้นะเราก็จะไม่รู้ว่าแบบอ้าวโดนทิ้งไว้กลางทางอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องแบบดูรถดีๆนะ เอาจริงๆเพื่อความชัวร์นะครับถ้าใครมาเที่ยวเยอรมันอะไรเงี้ยเราก็จะต้องนั่ง regional train อะไรเงี้ยถ้าเดินไปที่ตรงชานชาลาก็ให้ถามพนักงานได้เลยว่าแบบเออเราจะไปที่นี่เราขึ้นถูกไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาจะบอกเราเองว่า จะต้องไปทางไหนอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบพวก Durchsage อ่าพวกเหมือนประกาศบนรถไฟที่เนี่ยมักจะเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยถ้าใครพูดเยอรมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะแบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดปัญหาทีหลังได้นะ
นี่นะเขาบอกว่า Zug wird geteilt Richtung Schwetzingen, bitte Zugteil wechseln นะครับ Weiterfahrt mit diesem Zug nach ตึ๊ดๆๆนี่ไงไฮเดลแบร์กเรานะ
แล้วตอนนี้เราถึงไฮเดลแบร์ก Hauptbahnhof กันแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เรานัดไว้เนี่ยเขาจะต้องมารอเรานะ <laughs> ที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยแต่ว่าเจ้าบ้านตะกี้เพิ่งโทรมาบอกผมแล้วว่าแบบเนี่ยพอดีพี่มัวแต่แต่งหน้านะครับแบบว่าพี่มัวแต่แต่งหน้าก็เลยตกรถไฟนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูโฉมหน้าของคนที่แต่งหน้าแล้วตกรถไฟกันนะครับว่าเขาคือใครนะ นี่นะครับคนมาสายอยู่ในรถไฟขบวนนี้ มาแล้ว แล้วตอนนี้เราก็เจอแขกของเราแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ก็ตะกี้นะฮะก็เรามารอตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เที่ยงสี่สิบหลักก็คือนัดไว้เที่ยงสี่สิบแต่พี่มาถึงบ่ายโมงยี่สิบ
แต่ว่า ใช่ไหม
เออถอดหน้ากากได้ไหมอ่ะ
ร้อนมากใช่ไหม
เออ
คือ โอ้ตะกี้ผมก็รอ รอที่แต่งหน้าเนาะ
ใช่
เออ
เพราะว่าเขาพยากรณ์ว่าแดดจะแรงเป็นไงคะ
<laughs>
ตอนนี้ฝนตกโดนหัวอีกแล้วอ่ะมันก็ต้องสวมหมวกอ่ะ
เออ อ่า วันนี้เราจะ
วันนี้จะมายุคใหม่เอ๊ะจะมาแบบลุคใหม่
นี่
นี่สวมหมวกบ้างเออ
ใส่หมวก โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่แรกที่ไหนกันนะพี่
กินข้าวเหรอ
อ่า <laughs> เราไป
ไปไปชลอสก่อน
เออ ไปชลอสไฮเดลแบกกันนะครับ ไปเดินเล่น แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ขึ้นกระเช้าเนาะ หรือว่าขึ้นมาพี่
ต้องถามวันนี้วันวันนี้บังเอิญดาราเยอะมาก
เออดาราเยอะมากอยู่ข้างหลังเขาเมาส์กันอยู่นะ
เออเขาเมากันอยู่
แต่ว่า เขาไม่คบเรา
ใช่
<laughs> อันนี้คือดาราคนอื่นนะฮะ
ดารารับเชิญอ่ะ
ดาราเยอะเหลือเกินนะครับวันนี้เต็มช่องไปหมดเต็มจอนะฮะ
เออดารารับเชิญ เป็นจอไม่ใช่ความดังนะความอ้วน
<laughs> แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่คุกนักเรียน
ครูนักเรียนนะครับ ซึ่งพี่ฟามาแล้วก็ปิดนะฮะ
เออนางเคยมาแล้วปรากฏว่ามันปิดก็เลยพามาอีกรอบนึงแต่คราวนี้มันเปิดแต่ปัญหาคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงโควิดเนาะ
เออ ใช่ เขาก็จะให้ใส่แมสเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วเขาก็ยังไม่ให้เราเข้า
เออ จริงๆแล้วเขาไม่ให้เราเข้าไม่ใช่เพราะว่ามันอันนี้นะ จริงๆแล้วเราติดโควิดกันทั้งคู่เลย
เออตรวจแล้วเมื่อเช้า
<laughs> อ่ะ
ไปยังเออคนออกมาแล้ว
จะว่าไป เออจะว่าไปคุกนักเรียนนี่ก็ เออเขาเอาไว้ขังคนที่ทำอะไรนะพี่
ขังคนที่ทำผิดทั่วๆไปค่ะเช่นโอเอะอะเสียงดังโวยวายตอนกลางคืนแต่นี่มันเลิกใช้ไปสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะ
อ่า
เออถ้าข้อมูลเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึง
เออ
ก็คือท่านจะเป็นเป็น medieval เขาเรียกว่าอะไรมหาวิทยาลัยสมัยยุคกลางเขาก็จะมีคุกมีอะไร
อ่า
Few moments later.
อันนี้คือไก่บ้านสอง
อ้าว ยี่สิบสี่ถึงแปดปิด
คืออะไรอ่ะ เวลาใครจะพาฉันมาเที่ยวที่ไหนอ่ะ มันจะต้องปิด
เราเข้าไปปุ๊บ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เดินเข้าไปให้ดารารับเชิญช่วยกันไปถามว่าเขาบอกว่าวันนี้เต็มแล้วอ่ะ
<laughs> เนื่องจากเป็นช่วงโควิดนะก็เลยปิดบอกว่าให้จองนะแล้วมาพรุ่งนี้ใหม่
เออไม่ให้เข้า ให้จองมาพรุ่งนี้
ซึ่งพรุ่งนี้เราก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
พรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วค่ะพรุ่งนี้เราติดโควิดตายแล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ
ตอนนี้เรามาทานอาหารเอ้ยทาน
อาหาร local นะพี่เนาะ
ใช่ local มากเลย
local มากคือ
เครื่องดื่ม local คือชาไข่มุกค่ะ
ไข่มุก <laughs> เป็นอาหารที่เยอรมันมาก เนื่องจากว่าคุกที่เราไปตะกี้นะครับปิด แต่ว่าเราเคยเข้าไปแล้วเนาะทั้งคู่เนาะข้างใน
ใช่พี่เคยเข้าแล้ว
จริงๆแล้วพี่ต่อเนี่ยไม่ได้แค่เคยเข้าไป แต่ว่าเคยอาศัยอยู่ในนั้นตั้งแต่ยุคกลางนะ
เคยอยู่เคยอาศัยอยู่ เออ
เออข้างในเป็นไงบ้างพี่
ข้างในก็สวยนะ
มันจะเป็นกราฟฟิตี้แบบ
เป็นอ่ะสมมุติว่าสมัยนี้เราก็จะเจอแบบการเด็กนักเรียนเขาก็จะเขียนขีดอะไรลงบนโต๊ะใช่ไหมคะเวลาไปเรียนประถมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขีดเอาเอาดินสอเอาปากกาเขียนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเป็นกราฟฟิตี้สมัยแบบปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็มีทั้งบนผนังมีบนโต๊ะมีเตียงด้วยนะพี่เนาะ
มีเตียงแล้วก็มีกำพงกำแพง
ก็แบบค่อนข้างจะ accommodate ดีเนาะ
ใช่
ตอนนั้นเขาเลี้ยงพี่ดีไหมพี่
เลี้ยงดีมาก
<laughs> มีอาหารมาให้
มีอาหารใช่แต่
<laughs> มันมีมันมีอยู่แค่สามห้องไหมพี่ถ้าผมจำไม่ผิด
สามสี่ห้องอะไม่ค่ะจริงๆแล้วอะมันมีทั้งตึกเลย
อ่า
แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปิดเขาก็ทำเป็นโชว์รูมให้แค่นั้น
อ๋อเหมือนโชว์รูมรถอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
อืมทำเป็น ใช่แล้วก็เอารถไปจอด
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
นั่นแหละเขาก็เขาก็ทำ ทำให้เราดูสักสามสี่ห้องจริงๆมันคือทั้งตึกอะเอาไว้ขังก็คือแบบสมมติถ้าเราทำผิดกฎมหาวิทยาลัย
อืม
หรือแบบไปเที่ยวปล่อยไก่ในเล้าของชาวบ้านหรือไล่หมงไล่หมูเขาก็เอาไปขัง
บ้าน อ่าแล้วก็จะโดนเนาะ
อืมจนกระทั่งมี tradition หนึ่งซึ่งแบบว่าเขาก็จะเรียกว่า Verbindungsschule ก็เหมือนแบบบ้านอัลฟาเบต้าอะไรใน
อ๋อในแบบอ่า
ใน ในแบบของเยอรมันใช่ไหม เขาก็จะต้องส่ง
อ่า
คือถ้าเธอได้เข้าไฮเดรแบกเธอต้องครั้งหนึ่งในชีวิตเธอต้องเข้าไปติดอยู่ในนั้น
อ่าเอาเหรอ
เออเพื่อแบบแสดงความแบบเป็นชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ซึ่งพี่ต่อก็เข้าไปอยู่ในนั้นหลายรอบ
รอบมาก
เออแต่เออแต่มหาลัยผมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเขาเลิกใช้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ
อืมแต่มหาลัยผมอ่ะมันไม่ได้เก่าขนาดมหาลัยพี่ไงมันก็จะไม่มีอะไรแบบนี้
อืม ได้มหาลัย มหาลัยไฮเดรแบกนี่หก หกร้อย เจ็ดสิบเจ็ดร้อยปีหกร้อยกว่าปี
หกร้อย มันหนึ่งสามอะไรสักอย่างไหมพี่หนึ่งสามอะไรสักอย่างมหาลัยผมหนึ่งแปดอ่ะ
เออใช่ อืม
เออต่างกันเยอะ และตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาจากข้างล่างเนาะพี่เนาะ
ใช่
เรา
ตอนนี้เราเริ่มเปลื้องผ้าแล้วนะ เพราะว่าเราเดินขึ้นมาร้อนมากเลย นี่เขาเรียกว่าสวนพาลาทีนจริงๆภาษาละตินเขาเรียกว่า
อ่า
Hortus Palatinus
นี่
อื
มีความรู้
ม Hortus แปลว่า garden
อ่า
Palatinus ก็คือพาลาทีน แล้วเป็นที่สุดท้ายที่เหลืออยู่ในโลก
ในโลก
ใช่ ไม่ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าพาลาทินไง
อ่า
มันก็ต้องเลย แล้วที่อื่นมันพังหมดแล้ว
โอเค
แล้วจริงๆ ตรงนี้ก็พังแล้วนะ แล้วมีช่วงหนึ่งทางเมืองไฮเดรแบกเขาคิดว่าควรจะ
อืม
ทำกลับขึ้นมาให้เหมือนเดิมไหมหรือควรจะทิ้งไว้แบบนี้
อ่า
แต่สุดท้ายเขาก็ประชุมกันเขาบอกว่าทิ้งไว้แบบนี้แหละเพราะว่าต้นไม้บางต้นคืออายุสองสามร้อยปีเนาะ
อ๋อ
เราจะมาโค่นต้นไม้อายุแบบเป็นร้อยปีเพื่อที่จะสร้างสวนกลับมายังไงมันก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพราะมันพังไปตั้งแต่สมัย สมัยสงคราม
อืม
successor เขาเรียกสงครามเลือก อ่า
ผู้
ผู้สืบราชบัลลังก์
สืบ อ่า
ของเขตพาลาทีน
ซึ่งข้างหลังก็คือปราสาทที่พังไปเรียบร้อยนะฮะ
อาศัย ใช่ก็คือโดนพระเจ้าหลุยที่สิบสามยกทัพเข้ามาอันนี้เล่าเรื่องนิดนึงก็คือพระเจ้าเจ้าเมืองที่เนี่ยเขามีลูกสาว
อ่า
เขาก็ส่งลูกสาวไปแต่งงานกับน้องชายของเจ้าหลุยที่สิบสี่ซึ่งน่าจะเป็นดยุคฟองจูเดี๋ยวที่จำที่จำไม่ได้ต้องไปเช็คอีกทีเนาะความรู้ต้องเช็คนะคะ
อืม อ่า ดยุคดองชูอ่า
ต้องเช็คอีกทีนะ ก็ที่เซนต์คลาวใช่ไหม ปรากฏว่า พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ย พอสักเอยพอเจ้าเมืองที่นี่เขาเอ่อเสียชีวิต เขาก็ไม่มีลูกเขาก็มีแต่ลูกสาวที่เขาส่งไปแต่งงานแล้วฉะนั้นพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็เลยบอกว่าอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ลูกเออน้องชายฉันก็ต้องได้ครองที่ดินที่นี่ครองเขตแถวนี้
เพราะว่ามาแต่งงานกับ
แต่งงานเพราะว่าลูกสาวเธอมาแต่งงานกับน้องชายฉัน
อ่า อ่าฮะ
แต่ทาง Holy Roman Empire เพราะแถบนี้มันคือเหตุเขต Holy Roman
โฮลีโรมันเอ็มพาย
จักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเขาก็บอกว่าไม่ได้สิเรื่องอะไร
อืม อือฮึ
ก็เลยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ก็เลยส่ง troop ไล่มาตั้งแต่มานไฮม์ไฮเดลแบร์ก สไปเออร์ทำลายทั้งแถบเลยตรงแม่น้ำไรน์
อ่าอันนี้ก็โดนไฟไหม้เนาะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ เนี่ยทั้งโดนระเบิด
เออ
โดนเอ่อสมัยนั้นมีดินปืนแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้ยิงเป็นลูกระเบิดนะเขาเอาไปวางไว้ตามจุดตามโคนอ่ะ
เป็น อ่า
แล้วก็ปึ้มระเบิดก็พังทลายลงมาหมดเลย
แต่นี่พังแล้วมันก็ยังดูดีอยู่นะพี่เนาะ
เขาซ่อมแล้ว
อ๋อซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้ว เสร็จแล้วอ่ะทีนี้พอหลังจากที่ผ่านยุคสงครามไป ผ่านยุคสงครามไปปุ๊บ ก็มีการบูรณะทีนี้ระหว่างบูรณะเนี่ยเกิดมีฟ้าผ่าฟ้าผ่าตรงหอคอยที่ถ้าถ้าเราอ้อมไปดู
อ่า
ฟ้าผ่าปุ๊บหอคอยพังทลายลงมาทีนี้เจ้าเขาก็เลยบอกว่าอืมมันเป็นลางไม่ดีนะ
อืม
พระเจ้าน่าจะพูดเป็นไกลๆว่าเธอควรจะเปลี่ยน ก็เลยย้ายราชสำนักจากไฮเดลแบร์กเนี่ยไปอยู่ที่มานไฮม์ เนาะ
รู้สึกว่าคล้ายประวัติคล้ายๆพี่ต่อเลยนะเป็นเจ้าหญิงย้ายไปอยู่มันไฮม์
เออย้ายไปอยู่มานไฮ
ตอนแรกอยู่ไฮเดลแบร์กมาก่อน
ม์ ตอนแรกอยู่ไฮเดลแบร์กแล้วก็ถูกส่งไปแต่งงาน
อยู่มันไฮม์
อยู่มานไฮม์อืมแล้วย้ายกลับมาไม่ได้
โอ้ <laughs>
ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ในสวน และ <laughs> และข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นผู้ชายแล้วก็มีคนโท
ผู้ชาย อ่า
เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า
อะไรอะไรคือคนโทพี่อ๋อไอตัวนี้ใช่ปะไอ ลูลู
เออ
กระแป๋ง
กระแป๋งอะ
อ่า
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียก Vater Rhein ปกติแม่น้ำเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเพศหญิง หรือในภาษาไทยเองแม่น้ำก็เป็นเพศหญิง ใช้คำว่าแม่ใช่ไหมแต่ของเยอรมันเนี่ย Rhein เนี่ยเป็น der Rhein
อ่า
พอ der Rhein เสร็จก็คือเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
เพราะทีนี้ personification ของของเออแม่น้ำไรน์เนี่ยถึงได้เป็นรูปผู้ชายแทน
อ่า
อืม
มีแบบ WhatsApp อยู่เลยแม่น้ำ WhatsApp
แม่น้ำ WhatsApp
น้ำ Messenger
อะไรอะไม่เข้าใจอ่ะ นี่คือ
ไลน์ไงพี่
อ๋อแม่น้ำลายอ๋อ
โอ้
เล็กน้อยเนอะ
โอ้ย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ต้องบอกถ้าถ้าคุยกับพี่ต่อต้องอะไร แม่น้ำ เอ็ม เอส เอ็น
เอ็ม เอส
ไกรเดอร์แม่น้ำไกร
ขอบอกว่าจำไม่ได้จริง
แล้วก็ข้างๆเอ่อบ่ออะไรนะ
ๆ
แม่น้ำพ่อลาย
แม่ แม่น้ำรายพ่อราย
ก็มีกบ
กบใช่เออทีนี้ถ้าเพื่อนเยอรมันนะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเพื่อนที่เป็นเยอรมันนักศึกษาเขาก็บอกเวลานัดกันในสวนเขาบอกอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงบ่อกบอ๋อหน้าร้อนที่นี่คือกบเต็มแล้วมันจะอึ่งอ่างอึ่งอ่างไปหมดเขาเรียกอะไรนะ
อบอบอบ
อบเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
คือแบบว่ามันมันมาวางไข่ใช่ไหมพี่
วางไข่แต่พี่ก็ไม่รู้นะ ปกติพอหน้าหนาวเขาก็สูบน้ำออกทุกปี พอหน้าร้อนมันก็มามาไข่กันได้ยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อแล้วก็คือพอมันคือมันเหมือนมันฟักไข่พร้อมกันแล้วมันก็ออกมากระโดด
แล้วก็เต็มไปหมดเลย
โดด อ๋อ
อืมมันก็จะเงืองงางเงืองงางไปหมดเลย
ก็เอาไปทำอะไรนะ
หมกฮวก
ห่อหมก
ห่
ฮวก
หมกฮวก
เอิม
หมกลูกออส
น่ากินนะผมยังไม่เคยกินเลย
พี่ก็ไม่เคยกินเลย
ต้องลองกิน
ลองกินดูนะคะ จับจากแถวนี้เออ
เออ
อันนี้อันนี้อธิบายนิดนึงทีนี้พูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสวนพาลาทีนใช่ไหม
อ่า ฮะ
ลักษณะของสวนพาลาทีนคือการทำแบบสวนไล่ระดับ ซึ่งเราก็จะเห็นสวนไล่ระดับเนี่ยในสวนบาบิโลนหรืออะไรอย่างนี้นึกออกปะ
อ่าสวนลอยบาบิโลนใช่ไหม
ใช่ ก็คือลักษณะเดียวกัน ก็คือการยืมศิลปะโบราณมาใช้
อ่า
อืมแต่ทีนี้อ่ะเดี๋ยวไปถึงข้างหน้าเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่า รูปสวนพาลาทีนจริง ๆ ก่อนโดนสงครามพาลาทีน successor เนี่ยก่อนโดนสงคราม ก่อนโดนพระเจ้าหลุยที่สิบสามเอ้ยเจ้าหลุยที่สิบสี่
สิบสี่
เจ้าหลุยที่สิบสี่มามา bomb เนี่ย
อ่า
หน้าตาเป็นยังไง
อ๋อเขามีรูปให้
เขามีรูปให้ใช่รูปสมัยก่อนไอ้นี่
ใช่ไหม
แต่สมัยนั้นมันไม่มีไอ้นี่ไง มันไม่มีเอ่อกล้องถ่ายรูปไงเขาก็มีแต่รูปวาด
วาด อ่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะเดินไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้น
ข้างหลังเรานะครับก็คือ
ได้ไปถ่ายฟุตยังอลิซาเบธ
อ่าเดินอลิซาเบธเกตนะฮะ
อลิซาเบธเกตอ่านเล่าเล่านิดนึงก็คือเจ้าตรงนี้ซึ่งฟิลิปอะไรสักอย่างนะฟิลิปที่ห้ามั้งฮะ
อ่าเฟเฟเดริกที่ห้า
เฟเดริกที่ห้าเฟเดริกที่ห้าเนี่ย แต่งงานกับเอ่อลูกสาวเอ่อเจ้าหญิงจากอังกฤษชื่อ
อ่า อลิซาเบธสจวต
ชื่ออลิซาเบธสจวตทีนี้สมัยก่อนอังกฤษเขาก็แบบเจริญรุ่งเรืองกว่าเยอรมันเนาะเพราะเยอรมันมันยังเป็น Holy Roman Empire
ใช่
จักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถามว่ามันจริงๆมันไม่ได้แบบใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่แบบโรมัน
โห อ่า
วังเวิงก็จะอย่างที่เห็นนะเนี่ยเนาะ มันก็จะไม่ได้ว่าอลังการอะไรอย่างเงี้ยนางก็บ่นเออนางก็จะบ่นบอกว่า
มันก็มีความแบบ เก่าๆเนาะ
โอ้ยฉันน่ะอยู่อังกฤษนะปราสาทบ้านเมืองก็ใหญ่สวยงามมาอยู่ที่นี่มีอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยเหมือนอยู่แบบ fortress น่ะ
เออแบบ depress อะเนาะ
เออนางก็บ่นให้สามีนางฟังปรากฏว่า
วันเกิดเนาะ
วันรุ่งขึ้นเออวันรุ่งขึ้น นางตื่นมา ก็มีประตูเนี้ยตั้งอยู่
ประตู มีประตูนี้แบบสร้างภายในคืนเดียวเสร็จเลยเนาะเหมือนสร้างเพื่อแบบเซอร์ไพรส์เมีย
เออ ใช่ก็คือให้เป็นของขวัญวันเกิดสาเอ้ยวันเกิดภรรยาถึงได้ตั้งชื่อนี้ว่าประตูอลิซาเบธเกต
เออ นี่ โรแมนติกเนาะพี่เนาะ
อืม
ข้างหลังนี่คืออ่าระดับน้ำของแม่น้ำเนคค่านะที่ขึ้นมาก็คือน้ำท่วมไฮเดลแบร์กนะว่าแบบ เคยท่วมสูงถึงขนาดไหนอะไรอย่างนี้นี่เพราะข้างหลังเราเป็นแม่น้ำเนคค่านะครับ มื้อนี้พี่ต่อเลี้ยงนะฮะมี hot chocolate คือดูดีมากดูดีเกินอ่าอะไรนะ โรงอาหาร ใช่ดูดีมาก ขอตัวไปกินก่อนนะฮะปึ๊บน่ากินมาก พี่ต่อเรารู้จักกันได้ยังไงนะฮะ
จำไม่ได้อ่ะ
เราผมเจอพี่ครั้งแรกเพราะว่าพี่ฟาโรสพามาเจอเนาะ
เออใช่พี่ฟ้าพามาเจอตอนนั้นคือ
แล้วก็
เออเหวินนัดกับฟ้าไปไอ้นี่ไปเออสตราสบูร์กไปฝรั่งเศส
เจอพอ เออใช
แล้วบอกว่าเดี๋ยวแวะมาเจอกัน
่ แล้วก็เจอไอ้น้องปื้มนี่ด้วยไหมเจอพร้อมกันสี่คนเลยเนาะ
เออปลื้มเจอปลื้มเจอปลื้มใช่
อ่า
เจอน้องปลื้มคิดถึงน้องปลื้มมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ต่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องสมุดไฮเดลแบร์กนะฮะ
เป็นมหาลัยที่ห้องสมุดสวยมาก นี่คือแบบตึกคืออลังการมากช่างต่างจากมหาลัยผมอะมหาลัยผมคือภูทรมากคือแบบดีอย่างเดียวคือมันอยู่ริมแม่น้ำลายอะเวลานั่งอ่านหนังสือก็จะแบบเห็นแม่น้ำแต่คือตึกอะไม่สวยเลย
อืม ก็เห็นแม่น้ำอืม
เออช่างต่างจากมหาลัยพี่คือแบบมีความแบบ
โอ้ยมีใบไม้ใช่
สวยอะ เอออุ้ยมีใบไม้นี่แล้วก็ตรงนี้มีรูปปั้นโพเมธิอุสไง
เห็นป่ะโพเมธีอุสถ้าเราถ้าเราไปซูมเดี๋ยวค่อยดูนะโพเมธีอุสเนี่ยเป็นไททัน
ตรงนี้ฮะ อ่ะ
ซึ่งขโมยไฟลงมาจาก สวรรค์
สวรรค์
ลงมาให้มนุษย์ ก็คือแล้วก็เลยโดนซูสเนี่ยลงโทษโดยการให้จับล่ามไว้กับภูเขาเนาะแล้วก็ให้ทุกเช้าให้แร้งมากินตับใช่ป่ะ
นี่ทุกคนก็จะเห็นแบบว่าจะมีอีแร้งตัวหนึ่งนะครับอยู่ ข้างๆเนาะ
ใช่ให้มากินตับก็นางก็ทรมานเพราะนี้เขาก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วห้องสมุดเนี่ยที่ใช้โพเมธีอุสวางไว้หน้าห้องสมุดก็คือ
อ่า
โพเมธีอุสเนี่ยเหมือนกับคนที่เอาความรู้จากสวรรค์ซึ่งก็คือไฟ
อ่า
ไฟเนี่ยลงมาให้มนุษย์ ก็คือเหมือนกับขโมยความรู้สวรรค์ลงมาให้ก็คือเป็นตัวแทนของห้องสมุด
ก็ เพราะว่าห้องสมุดนี้มันเป็นศูนย์รวมของวิทยาการต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ของความรู้ ใช่แล้วพออีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมเป็นรูปเทพีใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วเป็น personification ของความรู้เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะส่วนเด็กผู้ชายนั้นนะก็เหมือนกับเด็กก็คือเหมือนกับเราคือมนุษย์ทั่วไป
นี่นะ อ่า อ่าฮะ
ปกติเนี่ยเทพีเนี่ยก็จะต้องคลุมหน้าตลอด
อืม
ใช่ไหมแต่นี่ถ้าเราไปดูใกล้ๆจะเห็นว่านางได้เลิกผ้านะผ้าคลุมหน้าขึ้นมาเพื่อให้เราเห็น ก็คือเป็นการรีวิว ความรู้ของจักรวาลให้มนุษย์ได้เห็น
โอ้ อันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ยผมรู้แค่เรื่องโพเมธิอุสแต่อันเนี้ยผมไม่รู้เป็นความรู้ใหม่นะครับ
เออ อืมให้ไปดู เห็น เห็นไหม ถ้าเราไปดูก็จะเป็นว่าเป็นรูปเทพีว่าดึงผ้าปิดหน้าขึ้น
อ่า
แล้วก็มีเด็กเนี่ย มองขึ้นไปก็คือตัวแทนของเราเนี่ยแหละ ตัวแทนของมนุษย์โลกเนี่ยที่ได้เห็น ได้เทพเทพได้มารีวิว ความรู้ให้เรา
อ่า
ก็เปรียบเสมือนห้องสมุด เออ แล้วภาษาละตินเออมหาลัยไฮเดลแบร์กเขาใช้ว่า semper apertus semper แปลว่า
อ่า sempre ก็คือ อันนี้ไม่ always นะ
always apertus แปลว่า open
open
ก็คือ always open หมายความว่าความรู้เนี่ย
อ่า open ตลอดเวลา
ให้ตลอดเวลาให้ทุกคนไม่เลือกชนชั้นไม่เลือกวรรณะนะคะ
นี่อย่างภาษาพวกภาษาโรแมนต์พวกภาษานี้ก็จะใช้แบบ คำนี้เหมือนกันนะอย่างแบบภาษาอิตาเลียนก็ใช้ sempre
Sempre อ่า
อย่าง สเปนก็ใช้ siempre ใช่ไหมแปลว่า
อืม
always
เออ
apparatus ก็คือ
apertus แปลว่าเปิด
อย่างสเปนก็เป็น apertura อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
นี่ เราก็มีความรู้กันเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้กันแค่นี้แหละนะ
สวยมีความรู้ เออเป็นความ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการพาเที่ยวใหม่
เที่ยวไฮเดลแบร์กนะ
ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะ
เออไม่ได้เที่ยวมากส่วนมากเมามากกว่า
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่อเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไว้จะมาเที่ยวหาใหม่เนาะ
ได้ต้องมาใหม่นะเพราะว่าอัดไม่พอ <laughs> มัวแต่เมา
<laughs> ก็ ฝากช่องให้หน่อยสิพี่ต่อ
อ้าวจะฝากช่องเหรอปัญหาคือยังไม่เคยเห็นช่องเลยอ่ะ
ก็
ก็เดี๋ยวอาจจะฝากขอฝากช่องอะไรนะเวิร์นเวอร์เหวินเวอร์คอยติดตามกันด้วยนะคะ
เหวินเวอร์ฮะ เย
เออ่แต่ต้องบอกนิดนึงคือที่เราต้องใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วเขาไม่ให้ถอด
ก็คืออยู่ในสถานที่ปิดไม่ได้อยู่แบบ public ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ใส่นะครับ
ปิดเออ ใช่ ก็ขอให้ช่วยทุกคนติดตาม follow subscribe รายการเวิร์นเวอร์ด้วย
เย่
ซึ่งจะปล่อยทางไหน
<laughs> บน YouTube ซึ่งไม่ได้ปล่อยสักที
ปล่อย ปล่อย <laughs> ปล่อยสิบตอนแรกทีเดียวจาก Netflix เลยเออ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเอาสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม เหวินเว้อ Channel นะครับ ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุงในคลิปถัดไป แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe เพื่อติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในทุกๆคลิปถัดไปนะครับ